โอ้ลูกชายคือวานแหม่นนะครับ
ปลาตอง อุ้ยบวกไป
ตึกปลาไปลาบครับพี่น้อง ใช่ครับลูกชายครับ โอ้ได้แล้วครับพี่น้องวานลงไปมือหัน ปลาตองครับ จะเอาไปลาบกินเที่ยงครับลาบเหนียวครับ หมานหมาน ลาบเหนียวครับพี่น้องขูดเอาแต่เนื้อมันครับ สับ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 จังหน่อยครับแล้วก็จะเอาใส่โคก ตำครับพี่น้อง นี่ครับ ตำปลาตองครับ ลาบเหนียวครับพี่น้อง ลาบเหนียวครับพี่น้อง นี่ครับใส่ข้าวคั่วกันครับ หลังจากตำแล้วครับ
มาไทยพ่อนะ
ใส่บักพริกครับ
ไทยพ่อบัตร
ผ้านั่นว่าเอาจัดจ้าจักหน่อยครับ
ถ้าได้กับต้มปลาข้าวใหญ่ครับลูกหัวปลาครับโอ้ยพุ่นนะครับ สูตรโบราณครับใส่ผักแกนขมครับนี่ผักแกนขมนะครับนี่ โอ้ยเป็นตาแสบนะครับเนาะ โอ้ใส่บักกอกพร้อมครับนี่โอ้ยลาบเหนียวต้มปลาปีกอะไรเที่ยอะไรครับทานนะครับลูก ว้ายครับ
คิดฮอดคนกรุงเทพเด้พี่น้อง
เดี๋ยวเปลี่ยนได้ไหมนะครับ โอ้ยแหมครับ
เนียมครับกับ
คัก
โอ้ยหอมบ่ครับพูดอ่ะ หอมอีหลีครับเอาใส่ผักจังหน่อยครับ ใส่ผักลงไปแล้ว
โอ้ลูกเอาซื้อรถไปเลย
เอาไปแล้ว
เอามาแล้วบ่ รถไหม
หอมครับเลยครับ คือหอมเลยครับต้มปลา ต้มปลาใส่ผักแกงขมครับ พันนั่น
ยอดอะเนาะ
สูตรพันนั่นครับสูตรไหลำครับ
โอ้โห สูตรทำไร
ครับอันนี้ ลาบเหนียวสูตรคู่จอลูอีสานครับแบบข้ามข่าวขาดเครื่องครับนี่สูตรนี้
ตาอยู่ลงมานำตัวลงให้ตาใส่ขึ้นนำ
ตำหมักทั่วก็มี โอ้ยคักครับมากินข้าวกันครับพี่น้อง
เพราะผมบ่ได้แยกได้บ่ตักใส่กันได้บ่
อันนี้ตักใส่พูนพูน
แบบแซ่บครับมาครับมากินข้าวกันครับผม
ยังคือหวานคักเนี่ย
ครับ
อยากกินของผมหน่อยเดี๋ยวผม
เก็บมาหน่อยเว้ย
พอตาใส่มานานยังลงไปดี